โอเคครับกลับสวัสดีฮะ ท่านผู้ชมนะฮะ กันอีกครั้งหนึ่งสักครู่นะ โอ้ย ฮัดชื่อพอดีเลยตรงไหนมีคนคิดถึงนะครับ เพิ่งไลฟ์กันเพิ่งไลฟ์กันเมื่อสักครู่นี้นะฮะตอนนี้ก็มาไลฟ์สดกันอีกรอบนึงแล้วนะครับตอนนี้นะจะเป็นการตรวจงานนะครับอันนี้พามาดูกันในร่มก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะพากันไปดูที่แดดก่อนที่เราจะเคลือบแก้วนะฮะ โอเค ออกมาเลยนะครับ แน่นอนว่าจะมีริ้วรอยนะครับจากการเคลือบเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับ ก็กำลังจะออกมาข้างนอกจะสลับกับคัน บี เอ็ม ดับเบิลยู นะซึ่งอบตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะรอเคลือบแก้วต่อ เลยนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวคันนี้เราจะพามาอบ อินฟราเรด กันนะครับตอนนี้นะครับ บี เอ็ม ก็จะออกมาแล้วนะครับนะ ดูนะครับ ดูดู บี เอ็ม นะฮะเงาแวบเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ สุดยอดสุดยอดนะครับโอเค แต่อีกสักครู่หนึ่งนะฮะก็เรามาตรวจงาน รถกระบะกันนะครับอันนี้ก็เป็น D-Max นะครับ D-Max สองพันสิบ สองพันยี่สิบ นะครับเป็นตัว X Series นะครับตัวนี้ X Series นะครับสีดำนะครับตั้งแต่ตอนที่มาก็จะมีริ้วรอยเล็กน้อยนะแต่ตอนนี้ในเรื่องริ้วรอยไม่ต้องพูดถึงนะไม่มีให้เห็นแน่นอนแต่ตอนนี้จะมีเห็นแต่รอยน้ำยานะครับตอนนี้เป็นขั้นตอนการตรวจงานนะฮะสำหรับการตรวจงานนะครับก็จะเห็นริ้วรอยน้ำยาเล็กน้อยถ้าแดดอย่างเงี้ยจะเห็นน้อยมากถ้าแดดน้อยๆนะจะเห็นเยอะมากนะครับเหมือนกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เมื่อวานนะครับจะเห็นค่อนข้างเยอะเลยก็เป็นข้อดีนะครับทำให้เราตรวจงานได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แดดเยอะๆอย่างนี้ก็ข้อดีอีกนะฮะไม่มีความชื้นอยู่ในอากาศนะครับเพราะฉะนั้นน้ำยาเนี่ยจะเซ็ตตัวให้ค่อนข้างดีมากนะครับ ตรงนี้นิดนึง ทุกท่านก็จะเห็นในพร้อมๆกับผมนะฮะ คือเราไม่ไม่ไม่กักกันเลยนะตรงไหนมีตรงไหนไม่มีอะไรเนี่ยฮะเราจะเห็นกันชัดๆเลยนะครับ ว่า อันนั้นน่าจะเป็น จี วัน เนาะ ตรงนี้ตรงนี้หน่อย ตรงนี้ จี วัน จะเห็นเป็นรอยริ้วนั่นใหญ่นะสำหรับสำหรับสีดำ เรื่องปกติเลยเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ สำหรับ D-Max นะครับ X Series นะฮะตัวนี้นะครับเป็นสีดำนะฮะเป็นคันจะบอกว่าน่าเป็นคันแรกนะครับ X Series ของทางร้านนะครับตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ นะ ก็มาเคลือบกัน เรื่อยๆครับสำหรับรถ Isuzu คันนี้มีการแต่งมาแล้วนะเล็กน้อยเช่นซุ้มล้อนะครับล้อแม็กนะครับ แต่งมาแน่นอนมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับซุ้มล้อนะครับซึ่งซุ้มล้อเนี่ยมันเป็นสีที่ไม่ได้มาจากโรงงานไม่ได้เป็นสีดำด้านจากโรงงานจะเป็นออกด้าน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 ฟ้าๆหน่อยนะหลังจากการเคลือบแก้วแล้วเนี่ย วัสดุพลาสติกชิ้นนี้นะครับก็จะดูเข้มขึ้น สวยขึ้นนะครับ นะครับดูแลง่ายขึ้นนะฮะเราพามาดูกันใกล้ๆเล็กเล็กน้อยนะฮะสำหรับโชคดีที่มีแดดนะครับสำหรับงานนี้นะฮะสำหรับผลึกเมทัลลิกของรถ Isuzu ถ้าดูดีๆจะเป็นออกไปทางสีน้ำเงินนะครับเห็นไหม อ่า กล้าโชว์ในแดดเลยนะครับเพราะว่าเรานะครับต้องการตรวจงานอย่างนี้อยู่แล้วนะครับยิ่งสวยยิ่งดีนะครับยิ่งแดดเยอะๆยิ่งดีนะครับมันทำให้เราเนี่ยเห็นงานได้ชัดขึ้นนะครับสังเกตนะอ่า สวยงามมากๆนะครับ ตรงนี้ตรงนี้มันจะมีร่องน้ำยาครับ เดี๋ยวค่อยเปิดเก็บงานอีก ครับ เห็นเมฆเลยนะครับเห็นพระอาทิตย์เห็นเมฆชัดมากๆนะครับ ใน X Series เขาบอกนะฮะตรงส่วนสติ๊กเกอร์จะเป็นตรงนี้จะมีหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เส้นเลยนะ สี่เส้นตรงนี้นะตรงนี้เราจะไม่ได้ขัดหยาบนะครับเราจะขัดแค่ละเอียดนะครับเพราะตัวกราฟิกของสติ๊กเกอร์เนี่ยครับจะเป็นรอยลาย คล้ายๆรังผึ้งนะ เห็นไหมไอ้ตรงนี้เราก็เคลือบเคลือบแก้วได้นะครับแต่ว่าในการขัดเราจะไม่ขัด จะไม่ขัดลึกนะครับส่วนใหญ่นะสำหรับ X Series เนี่ยโซนนี้เราจะไม่ยุ่งเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าขัดไป มันไม่มีผลดีนะครับมันจะมีผลเสียถ้าสติกเกอร์เกิดการสกรีนมาแบบไม่มีเคลือบไอ้คันนั้นสติกสีมันจะหายไปเลยนะครับ อันนี้คือข้อมูลนะครับเราต้องรู้นะ ทุกอย่างจะต้องรู้ก่อนก่อนทำงานทุกทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยสำคัญมากครับ ต้องรู้ก่อนทำงานไม่งั้นนะสิ่งที่ทำไปคือความผิดพลาดนะครับมันเป็นมันไม่ควรเกิดขึ้นนะครับกับร้าน detailing แบบมืออาชีพทุกๆร้านนะครับ อันนี้เนี่ย ตรวจงานสวยงาม เรียบร้อยนะครับ ที่จริงก็เข้าแล้วนะ นะครับ สวยจริงๆนะครับสำหรับนี่ครับขั้นตอน สำคัญสำคัญของวันนี้ของสำหรับของ D-Max นะเริ่มเริ่มโอเคแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเตรียมผิวนะครับการเคลือบทุกคนเห็นหมดนะฮะ อ่าในส่วนของการเคลือบผิวเนี่ยเห็นกันบ่อยแล้วแต่ผิวในในส่วนของพวกสีด้านล้อแม็กหลายๆคนไม่เห็นกันเราก็เลยพามาดูแล้วก็ความต่อเนื่องของมันค่อนข้างใกล้มากก็เลยพามาดูกันตอน เก็บงานตรวจงานก่อนเข้าห้องอบอีกทีหนึ่งครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับเป็นขั้นตอนที่ คล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูขนมเค้กก่อนที่จะเข้าห้องอบอะครับตู้อบครับ มันก็จะสวยงามที่สุดก็คือตอนนี้แหละนะครับถ้าไม่สวยเนี่ยอบแล้วเนี่ยมันก็จะไม่สวยเลยนะฮะแต่ที่จริงน้ำยาของเราสามารถแก้ไขได้ในภายหลัง ไม่ต้องตกใจนะครับเราสามารถแก้ไขได้เพราะเรารู้ที่มานะของน้ำยาเรารู้สารเคมีทั้งหมดนะครับ เรา ได้ข้อมูลมาเต็มที่นะครับ และอย่างนะครับ เรามั่นใจในน้ำยาเรามากๆครับ สวยงามจริงๆ โอเค ถอยไปถอยไปนิดนึงโอเคพอ ตอนนี้ มาข้างหน้า พอ เยี่ยม นี่ครับขั้นตอนอีกอันตอนหนึ่งนะครับสำคัญมากๆครับอบอินฟราเรดนะครับในช่วงนี้นะฮะเราจะค่อนข้างอบกันนานหน่อยครึ่งชั่วโมงเลยนะ ครึ่งชั่วโมงนะ สุพรรณต้องผ่านการอบอินฟราเรดนะครับสำหรับน้ำยาเคลือบแก้ว mega shield นะครับ ครึ่งชั่วโมงนะ ปิดไฟข้างบนได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ เราก็ต้องขออนุญาตนะครับออกจากห้องนี้โดยด่วนนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็น ทุกการไลฟ์สดของเรานะจะมี ผู้สนับสนุนมาทุกครั้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียงหวออะไรก็ตามอย่าตกใจนะเราไม่ใช่ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับมาจริงๆครับผ่านหน้าร้านตลอดนะครับไลฟ์เมื่อไหร่มาเมื่อนั้นนะฮะก็ขอบคุณมากครับที่สร้างสีสันให้กับทางร้านเรานะครับโอเคนะครับ นี่สวยงามโอเคสำหรับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับอีกงานที่ยังต่อเนื่องจากเมื่อวานก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน นะครับแล้วก็ Toyota Accord สีดำนะครับยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่า บี เอ็ม น่าจะส่งได้วันนี้นะครับเพราะว่าเป็นตัว Mega Ceramic นะครับส่วนในตัวของ Accord นะ Accord ผมจะว่าจะส่งพรุ่งนี้นะครับของน้องน้ำตาลนะครับเพราะว่ายังมีในส่วนของภายในห้องเครื่องอีกที่ยังไม่ได้ทำนะครับแล้ววันนี้ยังมีคิวเคลือบแก้วมาอีกคันหนึ่งนะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นแล้วนะครับว่าคือรถอะไรเดี๋ยวเราพามาดูกันอีกทีตอนตอนเย็นนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะมิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะฮะ กับภาพ ความสวยงามของรถ ในร้านวันนี้นะครับนี่มี ที อาร์ นะครับเดี๋ยวรอ maintenance อีกทีนะครับ นะครับตอนนั้น เอ็กซ์ วัน เข้าเคลือบแล้ว นี่ครับโอเคสวัสดีครับ